สวยอ่ะ ฉ่ำด้วย ใครอยากกินนะคะ หน้าบ้านเจ๊หงมี ขายไม่แพง ขายถูกๆ สวยมาก สับปะรด ไปเที่ยวดีกว่ามาก ส้มโอ รู้จักไหมส้มโอ นี่ส้มโอ ส้มโอ แพ็คเท่าไหร่นะ ขายไม่แพงด้วย ร้อยห้าสิบบาทเอง ได้เยอะด้วย ฉ่ำๆ ฝากซื้อได้นะ ส่งได้ บวกค่าส่ง แพ็คได้ ขายออนไลน์และขายออนไลน์ ขายออนไลน์แล้ว ไม่ขายออนไลน์นะคะ ฟัง สับปะรดฉ่ำๆ หารอาหาร กุ้งอบวุ้นเส้น ผัดไทย อบวุ้นเส้น
โอ้มาเร็วเนี่ย
ขนมจีบ ขายดีมาก แม่แม่ค้าสวยมากเลยเนี่ย
จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ขายทุกวันที่หนึ่งที่สองนะคะ สองวัน
อันนี้ห้าสิบ
ในน้ำ น้ำสมุนไพร เป็นผง ขนมปัง ใบเตย
เขาพูดว่าอะไรเอ็มพูดเด้พูดว่าอะไร
ลง YouTube เหรอ นี่นะคะ แกงไตปลาคั่วกลิ้ง คนขายสวยมากค่ะ ยังไม่มีแฟนนะคะ คนขายยังไม่มีแฟน นี่ไตปลา ก็มีมีโขนด้วย
ไปปลาค่ะ
นี่แกงไตปลาสูตรเด็ด แกงส้ม ลูกชายปวดฟัน
หยิบได้เลยลูกนะเดี๋ยวยายแย่งน้ำแยกผักให้ลูก ชุดละร้อยห้า แกงส้มแป๊ะจ้าปลาทอดกรอบอร่อยจ้า
คนขายสวยมาก สวยและรวยมาก
แย่งน้ำแย่งผักได้นะจ๊ะ ถุงไหนเลือกได้นะจ๊ะตามใจลูกค้านะคะ
อันนี้แกงส้มนะคะ
แกงส้มหม้อใหญ่ๆค่ะหม้อค่ะหม้อใหญ่
ขายดีเจ้านี้ ซื้อมาโอ้กี่ปีแล้วนะ นานแล้วเนาะ
นานมาก
ซื้อมานานมาก
มาหลายคืน
นานมีตัวเล็กขายกุ้งด้วย กุ้งทอด
มาได้เลยค่ะสามแพ็คร้อยสามแพ็คร้อย ได้ค่ะพี่รวมได้หมดเลย รวมได้ทุกอย่างนะคะ
มาได้เลยก่อนเลยจ้า
สามแพ็คร้อยเลยจ้า ขอมือถือพี่ดิพี่จะดู